สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ราคาทองวันนี้วันที่ 31 มกราคม 68 พุ่งแรงรีบตัดสินใจเลยเทียบราคาปิดวานนี้ ราคาทองวันนี้ สมาคมค้าทองคำพุ่งแรงรีบเลย ใครสนตัดสินใจด่วนเทีย ราคาปิดวันที่ 30 มกราคมที่ผ่านมา โดยทองรูปพรรณขายออกบาทละ 44,950 บาท ราคาทองคำประจำวันที่ 31 มกราคม 2568 ปรับเพิ่มขึ้น 250 บาท เปรียบเทียบกับราคาสุดท้ายของวันที่ 30 มกราคมที่ผ่านมา โดยทองรูปพรรณขายออกที่บาทละ 44,950 บาท ตามข้อมูลจากเว็บไซต์ของสมาคมค้าทองคำหรือ Gold Traders Association เมื่อเวลา 9 นาฬิกาที่ผ่านมา สรุปราคาทองวันนี้วันที่ 31 มกราคม 2568 ประกาศครั้งที่ 1 ทองแท่ง รับซื้อบาทละ 44,350 บาท ขายออกบาทละ 44,450 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 43,554 บาท 68 สตางค์ ขายออกบาทละ 44,950 บาท
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ